เพิ่มทักษะ เพิ่มวุฒิ เพิ่มโอกาส วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษา ปวส เรียนวันอาทิตย์เหมาะสำหรับคนทำงาน จบหลักสูตรภายใน 2 ปี และเรียนเสริมทางออนไลน์ ผ่อนชำระค่าธรรมเนียมการเรียนได้ มีกองทุนกยศ คุณสมบัติผู้เรียนจบม.6 ปวช หรือเทียบเท่า จบกศน สามารถศึกษาต่อได้ สาขาที่เปิดสอน สาขาการบัญชี สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาการจัดการธุรกิจ สาขาไฟฟ้า สาขาเทคนิคเครื่องกล เปิดรับสมัครทุกวันไม่เว้นวันหยุดเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องธุรการ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี สนใจสอบถาม อาจารย์สุภารมจำเดิม 094-416-9156 อาจารย์วิศลยา 064-292-4747 ฝ่ายธุรการ 036-776-707 วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี สถาบันผู้สร้างอนาคตจบแล้วมีงานทำ